พี่หนุนสุดยอด พี่หนุนเฮง
Start recording เหรอ
Stream มันสตาร์ทแล้ว
อ้าว
อ้าว พี่ใช้
อ๋อ
อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรค่ะเมื่อกี้ขึ้นจอดำตกใจ
เออ
อ้าวมันยังไม่เจอไลฟ์ในเฟซอะ
ใจเย็นใจเย็น delay delay
มีอะไรค่ะเมื่อกี้ขึ้นจอดำตกใจ
เออของพี่มันไม่ไลฟ์ว่ะ
อ้าวมันยังไม่เจอไลฟ์ในเฟซอะ
ใจเย็นใจเย็น delay delay
เอ้ยทำไมเสียงมันเข้าอ่ะ
แล้ว
ทำไมเสียงมันเข้าอ่ะ ทำไมเสียงมันเข้าอ่ะ
อ๋อ
สวัสดีครับน้องๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของเรานะครับ ทั้งใน Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะฮะ TikTok มาใครที่เข้ามาแล้วสามารถส่งสัญญาณบอกกันได้ว่า ตอนนี้ภาพพี่ชัดเสียงพี่ชัดไม่กระตุกนะครับ หรือไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังพี่ตอนนี้ยกเว้นจอนะฮะ <laughs> สามารถบอกพี่ได้ ถ้ามีอะไรบอกจะได้รีบทำบุญนะฮะอ่ะใครเข้ามาแล้วสามารถพิมพ์มาคุยกันได้ ส่งสัญญาณบอกหน่อยว่ามีตัวตนอยู่จริงนะครับ ส่งมาแล้วส่งมาแล้ว อ่ะระหว่างรอทุกคนเหมือนเดิมครับ สิ่งนี้มีกันหรือยังเอ่ย Magic One Page ของเรานะครับ ที่สรุปการเปลี่ยนแปลงข้อสอบ TCAS 66 เนาะ เด็กม .6 รุ่นนี้หรือจะม .5 รุ่นนี้นะครับ ก็เอาไปดูได้นะครับ เด็กมต้นแอบเอาไปดูก่อนได้ เพราะว่าใน Magic One Page อันนี้ไม่ได้มีแค่ตัว TCAS เท่านั้นนะครับ ยังมีอะไรด้วย ครั้งที่แล้วเคยบอกไปแล้วครับ ใครที่ดูไลฟ์พี่มา มีตัวคำศัพท์ที่ออกสอบบ่อยๆ ด้วย 200 คำนะครับ แล้วก็มีสรุป grammar ด้วยนี่หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ มีหลายเรื่องมากๆ เรื่องที่ออกสอบเรื่องที่จำเป็นทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ซูมให้ดูใครอยากดูก็ไปโหลดเองนะฮะ <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า วันนี้เราติวอะไรนะ ครั้งก่อนติว grammar ไปแล้ว วันนี้ก็ต้องเป็นติวอะไรครับ ติว vocab เดี๋ยวมาคุยกันอีกนิดหนึ่งนะครับ ว่า vocab มันจะไปโผล่ในข้อสอบ part ไหน ขอเน้นตัว TCAS เป็นหลักก่อนแล้วกันนะครับ เปิดมาหน้าที่ 2 ของอันนี้ครับ ถ้าเกิดใครที่มีแล้วใครไม่มีดูจอตามพี่ครับ ข้อสอบเรามี 2 อัน ถูกไหม มี TGAT กับ A level จะไม่พูดแล้วนะ เรามาดูกันดีกว่า พี่พูดไปแล้วครั้งที่แล้วว่า ตัว vocab อะจะมาโผล่ในตัว reading ทุกคนอย่าโดนหลอกด้วยชื่อ part แม้ว่ามันจะเป็น reading skill แต่ว่ามันยังมี part ที่เป็น text completion หรือ cloze test อยู่เป็นข้อสอบเติมคำนะครับ ซึ่งจุดที่เติมคำนอกจากเติม grammar เรายังสามารถเติมคำศัพท์เข้าไปได้ด้วย หมายความว่าทั้ง 4 choice ของเราจะเป็นคำศัพท์คนละคำ ถ้าแกแปลออกแกก็เลือกคำนั้นไปเติม เลือกคำที่ถูกไปเติม ถูกปะถ้าแปลไม่ออกทำไงนะจำได้ไหมถ้าแปลไม่ออกทำไงนะ มั่ว <laughs> นะมั่วเลย เพราะฉะนั้นวิธีการตั้งรับข้อสอบพวกนี้เนี่ยง่ายมากครับ ท่องศัพท์ พูดง่ายไงแต่ทำยาก เออท่องศัพท์ครับ ต้องรู้ศัพท์เยอะๆ เอาจริงคือยังไงก็ต้องรู้เยอะอะข้อสอบของประเทศไทยของเรามันยังวัดประมาณนี้อยู่อะนะครับ เออทีนี้ในฝั่งของ A level หรือวิชาสามัญที่เขาเปลี่ยนชื่อบ้างล่ะ มันอยู่ในไหนนะครับ มันก็อยู่ใน part เดียวกันครับ writing skill ครับ เป็น text completion เหมือนกันเนาะเติมคำในช่องว่าง อันนี้ก็มีคำศัพท์อยู่แล้วนะครับ จากประมาณ 10 ข้อเนี่ยก็จะเป็น 10-15 ข้อเนี่ยก็จะเป็นเติมคำศัพท์ไปประมาณสัก 5 ข้อเนาะจาก 15 ข้อประมาณนี้ก็ 5 5 25 <laughs> ทีนี้ทุกคนครับ นอกจากจะอยู่ใน part เติมคำคำศัพท์ยังไปโผล่อีกจุดหนึ่งด้วยครับ และเป็นจุดสำคัญด้วยรู้ไหม part ไหน part reading ครับ ข้อสอบ reading อ่ะที่เราอ่านกันเยอะๆอ่ะอย่างน้อยน้องต้องแปลให้ออก ถูกปะต้องรู้ศัพท์ถึงจะอ่านเข้าใจ นอกจากอ่านเข้าใจแล้ว บางครั้งใน reading ยังถามคำศัพท์ตรงๆเลยด้วย มันจะทำตัวดำขีดเส้นใต้มาว่าอีกคำเนี้ยแปลเหมือนคำว่าอะไรคำเนี้ยหมายความว่ายังไงนะครับ ถ้าเกิดน้องรู้ศัพท์ น้องสามารถกาคำตอบไปเลย โดยที่ไม่ต้องไปมัวอ่านเยอะๆโอเคปะรู้ศัพท์ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวทีนี้วันนี้เราลองมาเช็คตัวเองกันจากข้อสอบจริงที่พี่เตรียมมานะครับ มาตะลุยโจทย์ข้อสอบจริงกันดีกว่าเนาะ พี่ดึงจากข้อสอบเก่าๆมาเลยครับ อันนี้เป็นข้อสอบวัดความหมายใน context หมายความว่ามันจะมี context มาให้ context คือบริบทเนาะหรือมีประโยคมาให้เราอ่านนะครับ อย่างอันเนี้ยจริงๆ พี่ตัดมาจาก reading ครับ ข้อ 1 มันถามว่า the word assaulted can be replaced by คำไหน สามารถแทนที่ด้วยคำไหนได้ พูดง่ายๆก็คือถามหาอะไรครับ ถามหาคำเหมือน synonym นั่นเอง ถูกปะอย่างข้อ1เนี่ยคือวัด synonym คำที่มีความหมายเหมือนกัน ซึ่งถ้าน้องรู้ว่า assaulted แปลว่าอะไร น้องก็เลือกคำตอบได้เลย สักข้อหนึ่งในนี้ ถูกปะแต่ถ้าน้องไม่รู้ อันนี้พี่ตัดมาจาก reading หมายความว่าแกสามารถย้อนกลับไปอ่านใน reading ได้ว่า assaulted อยู่ในบริบทแบบไหน ประโยคแบบไหน แล้วค่อยเดาความหมายโอเคปะความโชคดีคือมันมี context มาให้นะครับ แต่ทีนี้สำหรับเด็กของพี่แล้วนั้นนะครับ ด้วยความที่เวลาเราน้อยอยู่แล้วในการทำข้อสอบ พี่ก็จะพยายามให้ศัพท์ไปเยอะๆแหละให้น้องไปท่อง ซึ่งคำนี้จริงๆไม่ได้ยาก และพี่ก็สอนเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ สอดคล้องกับข้อสอบจริงๆ เออ ใครที่เคยเรียนกับพี่ พี่จะสอน memologic คำนี้ครับ นี่ คนที่เคยเรียนครับออกคำนี้ออกเสียงว่า assault assault แล้วพี่ให้ท่องเป็น memologic คนที่เคยเรียนมาจะรู้ว่า memologic คือการท่องศัพท์แบบหาตรรกะประหลาดๆ <laughs> แถให้มันนะฮะ assault ท่องว่า assault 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 เจ็บไหมครับ เจ็บ <laughs> ถูกว่าถ้า assault ต้องเจ็บ เพราะฉะนั้นเราก็เห็นภาพอะจับมันขยุ้มหัวเอาหัวกระแทกเสาปัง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 อย่างนี้เราเรียกว่าเป็นการทำลายร่างกาย ถูกป่ะ เพราะฉะนั้น assault assault แปลว่าทำลายร่างกายนะครับ พอรู้ว่ามันแปลว่าทำลายร่างกายอยู่แล้ว ถ้ารู้อยู่แล้วนะ แกมาดู choice อันไหนที่ตอบได้เลยครับ อันไหนที่ดูทำร้าย ก็ต้องตอบว่า attack แค่นี้เลย assault attack ความหมายเดียวกัน แปลว่าทำร้ายนะครับทำร้ายร่างกาย ตอบไปเลย ถูกไหม ข้ออื่นแปลว่าอะไรครับ knock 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 ก๊อกก๊อกครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเป็น verb เนาะ แปลว่าเคาะนะครับ ต่อมาข้อ 2 ครับ buried เออ มาจากคำว่า bury เนาะ ที่สะกดยังไง bury เป็น verb แปลว่าฝัง แบบฝังศพฝังนู่นฝังนี่ได้นะครับ เออ ต่อมา caught ครับ มาจากคำว่า catch เป็น verb แปลว่า จับ ถูกไหม และคำสุดท้าย cage นะครับ เป็น verb แปลว่าขัง ถ้าใช้เป็นคำนาม cage ก็แปลว่ากรง ถูกไหมเออ เนี่ย ถ้ารู้คำศัพท์ชีวิตง่ายมาก ต้องกลับไปอ่านใน reading ป่ะ ไม่ต้อง นี่พี่แค่ดึงโจทย์มา ไม่ต้องเอา reading มาแกก็ตอบได้ ถ้ารู้คำศัพท์นะครับ เพราะฉะนั้นการรู้เยอะยังไงก็ดีกว่า ท่องไปครับ Memologic assault assault ทำร้ายร่างกาย assault assault ทำร้ายร่างกายนะครับ จริงๆ เราเอาอันเนี้ยมาแต่งเป็นเพลงสั้นๆ ด้วย ไม่รู้มีใครเคยติดตามหรือเปล่า สามารถดูใน TikTok เราลงปะอีเพลง assault อะหรือว่าลงใน IG อย่างเดียวนะ อะไรนะ YouTube YouTube มีนะฮะ เออ เข้า YouTube Memolody by Enconcept ได้นะครับ ก็จะเจอเพลงนี้ที่บอกว่าอยากจับเธอมามัด assault assault ทำร้ายสักที นั่นแหละ ให้สมที่เธอย่ำยีดวงใจดวงนี้ของฉันไปนะฮะ นั่นแหละ ลองไปดูนะครับ เค ต่อมา ข้อที่ 2 ครับ อันนี้มาจากข้อสอบจริงเหมือนกัน ข้อสอบ GAT นะ เขาบอกว่า we have collected together the latest diet advice นะครับ เราได้รวบรวมคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของอาหารแบบล่าสุดเอาไว้แล้ว Let's all pledge to reclaim our waist นะครับ เรามา pledge กันดีกว่าที่จะ reclaim reclaim แปลว่าอะไร เอาคืน เอากลับมานะครับ เอาอะไรกลับมาครับ waist ก็คือเอวนะครับ เอาเอวเรากลับมา แน่นอนแหละเกี่ยวกับอาหารลดน้ำหนักอะไรเงี้ยเนาะ เรามา pledge กันดีกว่า pledge แปลว่าอะไร pledge คืออะไร เออ ถ้าสมมุติว่าอ่านแล้วไม่รู้ น้องก็ต้อง อันนี้คือตัดมาจาก reading เหมือนกัน แกต้องอ่านอีกหลายประโยคมาก แล้วค่อยมาคิดว่า เฮ้ย มันควรจะเป็นอะไรดี Let's all ถ้าเกิดหลักการง่ายนะ คือเอาคำเข้าไปแทนเรื่อยๆ ค่อยๆแทนไป มา พวกเรามา continue ที่จะเอาเอวกลับมา จริงๆ มันก็พอไหวนะ พวกเรามาแบบทำกันต่อ get ปะพวกเรามาสัญญากันดีกว่าว่าเราจะเอาเอวกลับมา มันก็ได้ไง เรามาถามกันดีกว่า อ่ะอันนี้ตัดทิ้ง get ปะ <laughs> เออ ask นี่ตัดทิ้ง ต่อมาเรามายอมรับที่จะเอาเอวกลับมากันดีกว่า มันแปลกถูกปะมันแปลกกับเราไม่หยุดที่จะเอาเอวกลับมา กินกันดีกว่าทุกคน <laughs> เลิกคุมน้ำหนักแล้วนะฮะ เออ พี่ขอข้อนี้ได้ไหม <laughs> ไม่ได้เนาะโอเค มันก็จะเหลือสมมติตัด choice อ่ะ มันก็เหลือ 1 กับ2อ่ะอันนี้คือเอาคำไปแทนแล้วนะ ยังเหลือ 1 กับ 2 ทีเนี้ยสุดท้ายอ่ะก็ต้องเดาอยู่ดีใช่ปะเพราะว่าน้องถ้าไม่รู้ความหมายก็ตอบไม่ได้ไง เออ ทีนี้สำหรับคนที่เคยเรียนกับพี่ไปนะครับ จริงๆ เราเคยอัดกลอนนี้ไปแล้วด้วยข้างล่างนี้ Memory Poem นะครับ เป็นกลอนสัญญา อันนี้กลอนแต่งใหม่เลยเนาะ เราจะทำตามสัญญาไม่ใช่เนื้อเพลงนะ อันนี้กลอนนะฮะทุกคน มันมี Magic One Page ใน YouTube สามารถไปตามดูได้ของ Enconcept นะครับ เคยสอนก่อนนี้ไปแล้วนะฮะ สอนแบบฟรีๆเลยให้ทุกคนได้ดูนะครับ เนี่ยเราจะทำตามสัญญา promise กันมานานแล้วใช่ไหม swear pledge oath vow ว่าไง commit contract ว่าไง undertake เอาไว้ลืมได้ไงนะเธอนะครับ กลอนนี้เนี่ยทั้งหมดมีความหมายในเชิงการสัญญากัน เพราะฉะนั้นถ้าน้องจำศัพท์กลุ่มนี้ได้ น้องจะรู้ว่า pledge อยู่ในกลุ่มนี้ และ synonym ตัวใกล้สุดคือคำว่า promise ถูกไหมครับ ทีนี้หลายคนน่ะพอเห็นวิธีการจำศัพท์แบบนี้จะมีความรู้สึกแบบมันแปลกอะพี่หนูแบบไม่ถนัดท่องเลย ไม่อยากท่องไม่ต้องท่อง <laughs> ไม่ได้ว่าอะไรแกก็คือข้อดีของการที่พี่แต่งกลอนหรือแต่งเพลงขึ้นมาหมายความว่ามันคือรวมกลุ่มศัพท์เอาไว้ให้แล้ว คือแกจะไปท่องแยกคำก็ได้ แต่ใครอยากท่องเป็นกลอนก็ได้เหมือนกัน ถูกปะเพราะฉะนั้นมันมีประโยชน์ครับ ไม่อยากท่องเป็นกลอนไม่เป็นไรเนาะก็ท่องเป็นคำๆไปได้ อย่างน้อยก็ให้รู้ว่ากลุ่มนี้ความหมายใกล้เคียงกัน ทีนี้คำตอบของเรา ถ้าคนที่ท่องกลอนกับพี่ไป ก็จะตอบข้อนี้ได้ทันทีว่าตอบว่า promise ถูกปะพวกเรามาเขาเรียกว่าตั้งมั่นตั้งคำปฏิญาณกันดีกว่า ว่าเราจะเอาเอวกลับมาให้ได้นะครับ หุยเล่หุยไปครับ ข้อที่ 3 All vaccines ข้อสอบจริงอีกแล้วครับ are thoroughly tested for safety before they are approved for use in Australia. วัคซีนทุกอันถูกทดสอบอย่างจุดๆเรื่องความปลอดภัย ก่อนที่มันจะถูก approve เนาะถูกอนุมัติให้ใช้ได้ในออสเตรเลีย ทีนี้มันต้องถูกทดสอบยังไงล่ะ คือถ้าน้องรู้ความหมายน้องก็จะตอบได้เลย ถูกปะแต่ถ้าไม่รู้อย่างน้อยก็ต้องใช้ context ช่วยตามชื่อ part ของมันคือ meaning in context ถูกไหมครับ context คือวัคซีนต้องถูก test ก่อนใช้ ต้องถูก test แบบไหนอะความหมายต้องเป็นดีหรือไม่ดีอะก็ต้องดีต้องถูก test อย่างดีถูกปะต้องถูก test อย่างละเอียด เออถูก test ว่ามันปลอดภัยจริง ๆ ก่อนใช้ เพราะฉะนั้นเราก็โอเค หาข้อที่มีความหมายประมาณนี้ test อย่างดี test อย่างละเอียดนะครับ ข้อไหนดี มี completely มี briefly eagerly rarely nearly เอาข้อที่รู้ก่อน ข้อที่พี่คิดว่าเด็กส่วนใหญ่นะครับ ประชากรส่วนใหญ่จะรู้คือข้อ 4 rare เวลาเล่นเกมมันเจอไง ถูกปะสิ่งนี้มัน rare มาก rare มันคือแปลว่าอะไรครับ หายาก โอเค rarely เนี่ยเป็น adverb ที่แปลว่า แทบจะไม่นะครับ หายากมาก คือแทบจะไม่เกิดขึ้นเลย แทบจะไม่เกิดขึ้น มันเป็นหนึ่งใน adverb of frequency ได้ บอกความถี่ได้ว่าแทบจะไม่เกิดขึ้นนะครับ น้องลองเอาไปแทนสิได้ไหม วัคซีนเนี่ยแทบจะไม่ถูกตรวจสอบ <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะเราไม่ใช่นะแบบเนี้ย เออ ก็ตัดทิ้งไปครับ get ไหมก็เนี่ยเหนือ 1 2 3 5อ่ะ อันไหนที่รู้จักอีกอะ completely ก็น่าจะแบบเฮ้ย complete ไงพี่ complete เป็นไง complete completely complete คือแบบเสร็จสมบูรณ์ใช่ปะต้องถูก test อย่างแบบเสร็จสมบูรณ์ ฟังดูพอไหวอยู่ว่ะ มันต้องครบกระบวนการไง ถูกปะเออ completely เนี่ยคือแปลว่า ครบถ้วนครอบคลุมได้นะครับ ครบถ้วน ครอบคลุม เออ สุดๆ ก็ได้นะครับ สุดๆ พอได้ไหม ถ้าแทนความหมาย น่าจะได้อยู่ ถูกปะแต่คำถามคือน้องมั่นใจไหมว่าจะตอบข้อนี้ มั่นใจไหมแบบเทียบกับข้ออื่นที่อาจจะแปลไม่ออกอะคนที่ทำข้อสอบอยู่ก็จะแบบใช่ปะวะ เนี่ยข้อนี้กูแปลได้ มันง่ายเกินไปปะวะ <laughs> get ปะมันจะสงสัยกับข้ออื่น question กับข้อที่เราแปลไม่ออกอะนะครับ งั้นเรามาลองมาแปลข้ออื่นก่อน briefly brief แปลว่าอะไรครับ จริงๆ พี่มี memologic คำนี้ด้วยนะ บีบบีบ brief บีบบีบแบบเวลามันบีบคั้นอะ get ปะเวลามันบีบ brief เวลามันบีบ brief แปลว่าอะไรครับ เวลามันทำไม มันระยะเวลามันน้อยมาก มันสั้นๆนะครับ briefly แปลว่าแบบแป๊บเดียวเนาะ briefly แปลว่าแป๊บเดียว เวลาสั้นๆนะครับ briefly แป๊บเดียว eagerly อะเป็นไง eager eager กระตือรือร้นนะครับ อย่างกระตือรือร้นมปลายต้องรู้ทุกคำนะครับ กระรือวะกระตือ <laughs> อย่างกระตือรือร้นนะครับมต้นรู้ก็ดีครับ เพราะว่าจริงๆคำศัพท์มันไม่ได้ยากขนาดนั้น ส่วนคำว่า nearly ทุกคนว่า near แปลว่าใกล้ nearly แปลว่าอะไร nearly แปลว่าเกือบ เออ ใกล้และอีกนิดเดียวนะครับ แปลว่า เท่ากับคำว่า almost แล้วกัน เออ เกือบนะครับ เกือบ โอเค ถามว่าข้อไหนตอบได้ test อย่างครบถ้วน test อย่างแป๊บไม่แป๊บแป๊บเดียวนี้ไม่เอานะ <laughs> test เยอะๆหน่อยครับ ก่อนจะเอามาฉีดนะฮะ แล้วก็ test อย่างกระตือรือร้น มา เรามา test กันดีกว่า กระตือรือร้นกับ test อย่างเกือบจะ test <laughs> test เถอะอย่าเกือบเลยนะครับ มันก็จะเหลือแบบอ่ะอย่างน้อย 2 ข้อความหมายบวก ถูกปะก็ต้องตอบข้อที่ 1 completely ใช่ แต่ถ้าสมมุติว่าแกรู้คำความหมายอยู่แล้วอะแกไม่ต้องเสียเวลาคิดนั่งแปลทุกข้อ เห็นปุ๊บมันตอบได้ปั๊บนะครับ คนที่เรียนกับพี่มาก็จะเจอสิ่งนี้ครับ คอร์ส Memolody ของเรามีเพลงนะฮะ ชื่อว่ารักเธอที่สุดเนาะรักให้เธอทั้งหมด ฉันรักเธอที่สุด utter absolute entire altogether complete comprehensive downright definite ฉันรักเธอที่สุด total whole thorough เคยฟังปะถ้าไม่เคยแอบเปิดได้ฟังหนึ่งรอบแล้วกัน แอบขายของนะฮะ แอบให้ฟังหนึ่งรอบแล้วกัน เพลงนี้เพราะนะ ลองฟังกันดูได้ ฉันรักเธอที่สุด Utter absolute entire altogether complete comprehensive downright definite ฉันรักเธอที่สุด total whole thorough อ่ะลองฟังเล่นๆอีกรอบนึง สามารถแบบว่าเอาไปร้องได้นะครับ entire altogether complete comprehensive downright definite ฉันรักเธอที่สุด total whole thorough โอเคนะครับ ประมาณนี้ถ้าเกิดใครที่อยากฟังนะครับ จริงๆ พี่มี sample ให้ฟังใน YouTube ด้วยYouTube ของ Channel Memolody by Enconcept เนาะน้องสามารถไปหาฟังได้ search ชื่อเพลงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดน้องอยากรู้ลึกกว่านั้น ไม่ได้อยากรู้แค่คำศัพท์ อยากรู้ความแตกต่างแต่ละคำการใช้อะไรเงี้ย ก็เจอกันในคอร์ส Memolody ได้นะครับ พี่ก็จะมีสอนเนาะโอเค เนี่ยเราเห็นไหมคำศัพท์ที่เราเจอเมื่อกี้นี้คือคำว่าอะไรนะ complete กับคำว่า thorough ถูกป่ะ thorough เขาแค่เติม ly เข้ามาเฉยๆนะครับ ถ้าน้องรู้กลุ่มนี้น้องก็ตอบได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลย เร็วมากประหยัดเวลามากอ่ะดูข้อ 4 ครับ ข้อต่อมาเรามี 5 ข้อหรือ 4 ข้ออ๋อเรามี 4 ข้อนะครับเรามี 4 ข้อ ข้อสุดท้ายแล้วทุกคน นี่ข้อนี้จากข้อสอบปีล่าสุดเลยครับ จากข้อสอบวิชาสามัญปีล่าสุด เป็นข้อที่มีคนด่าเยอะเหมือนกันเนาะแต่ถ้าเกิดเรียนกับพี่ไปก็น่าจะตอบได้นะครับ <laughs> ข้อที่ 4 ครับ เขาถามว่า what does the word collaborate in paragraph 2 mean คำคำนี้แปลว่าอะไร ซึ่งเขาก็ให้มาเป็นคำไงเพราะฉะนั้นมันก็วัด synonym เหมือนกัน ใช่ปะเอออ่ะ collab ครับ เชื่อว่าทุกคนรู้จักคำว่า collab ดู YouTube มาต้องเจอคำว่า collab กันบ้างแหละ แปลว่าอะไรครับ อ่ะ แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร เออ ร่วมมือร่วมงานกันนะครับ ร่วมงาน ร่วมมือ ทีนี้มาดู choice ครับ มาดู choice กันดีกว่าว่ามันแปลว่าอะไรครับ อะไรนะ อ่ะ ลองพิมพ์คำตอบกันมาซิในไลฟ์นะครับ ในห้องสดตอนนี้กำลังแบบว่าเถียงกันอยู่ว่ามันต้องเป็นข้อไหนกันแน่ ตอบฮะ ตอบ 4 ไปก่อน อ่ะ มีใครตอบข้อไหน มีใครตอบข้อไหน อะไรนะ ข้อ 3ทำไมอ่ะ เอาคนอื่น เอาคนอื่นว่าไง เอาคนอื่นว่าไง อะไรนะ อ่ะเฉลยว่าไงจำไม่ได้ด้วยพวกแกเคยเจอมาแล้วนะอ่ะในไลฟ์ลองพิมพ์ตอบกันมาสิว่าตอบอะไรดี ตอนนี้มี 2 ทีมเนาะทีม 3 กับ 4อ่ะลองเป็น 3 กับ 4 แล้วกัน ลองกดตัวเลขมา 3 กับ 4 นะครับ คิดว่าแปลว่าอะไร เอ้ยไม่ใช่ คิดว่าตอบข้อไหน ตึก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 เฉลยครับผม คือจะบอกว่าข้อเนี้ย ต่อให้แก คืออันนี้มาจาก reading นะ ต่อให้แกไปอ่าน reading อ่ะ แกก็ตอบไม่ได้ <laughs> เออ ข้อนี้คือเหมือนวัดคำศัพท์แบบคำศัพท์คำศัพท์อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าแปลไม่ได้อ่ะจบข่าวนะครับ จริงๆ ข้อนี้คำตอบคือข้อ 3 ครับ แปลเหมือนกัน แปลว่าร่วมงานหรือร่วมมือ เออ จริงๆ คนที่ตอบ คนที่ตัด choice เหลือ 3 กับ 4อ่ะ แสดงว่ารู้ความหมาย ถูกปะแต่ว่าติดเล็กน้อยตรงความต่างของคำนิดนึง คือถ้าคนที่เคยเรียนกับพี่มาก็จะตัดเหลือ 3 กับ 4 เหมือนกัน เพราะในเพลงที่พี่สอนนะครับ เห็นเปล่าเรามี 3 คำนี้ต่อกันเลย มาเรียงกันเลย เพราะฉะนั้นคนที่เรียนไปปุ๊บ อย่างน้อยต้องตัด choice ได้ครับ แต่ทีนี้ถ้าคนที่จำคำไปอย่างเดียว ไม่รู้ความต่างนะครับ ไม่ได้เรียนความต่างไป ก็อาจจะมีแบบ struggle ลำบากในการเลือกนิดนึงเนาะ ความต่างก็คือตัวคำว่า coordinate อะ พี่ขอไม่แปลว่าร่วมมือหรือร่วมงานละกัน ขอแปลว่า ประสาน ประสานงาน หมายความว่าคือถ้าเกิดพี่นาย A กับนาย B ทำงานด้วยกัน อันนั้นคือ collaborate หรือcooperate ถูกปะแต่ว่าถ้าสมมติพี่เป็นตัวกลางเอาสองฝ่ายมาทำงานด้วยกัน ติดต่อทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยเราใช้คำว่า coordinate เก็ตปะเออเพราะฉะนั้นในเคสเนี้ยครับ เราเลยต้องตอบคำว่า cooperate เนาะไม่ใช่ coordinate นะครับ คนที่ท่องแต่คำศัพท์ไปแล้วไม่ได้มาเรียนกับพี่ ก็จะ struggle ในการเลือกนิดนึงนะฮะเออหรือคนที่เรียนไปแล้วแต่ลืมก็ struggle เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นท่องเยอะๆนะครับจำไปนะฮะโอเคมาดูคำอื่นดีกว่าแปลว่าอะไรครับ coincide รู้จักคำว่า coincidence ปะ coincidence แปลว่าเรื่องอะไร เรื่องบังเอิญ coincide ก็คือเกิดขึ้นนะครับ เกิดขึ้นแบบพร้อมๆกัน เพราะ co มันแปลว่า together เนาะ เกิดขึ้นพร้อมกันนะครับ มักจะหมายถึงแบบโดยบังเอิญ แบบไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นพร้อมกันนะครับ เจอคำว่า co คำว่า co เนี่ยมันแปลว่า together โอเคเนาะอ่ะ co-adjust อันนี้น้องดูแค่คำว่า adjust พอ adjust แปลว่าอะไร adjust แปลว่าปรับนะครับ co-administer administer แปลว่าอะไรครับ เออ จัดการบริหารเนาะ การจัดการโอเค เสร็จเรียบร้อยนะฮะ จริงๆ เพลงนี้แกไม่ต้องฟังเพลงก็ได้ หรืออยากฟังก็ฟังได้ คือมันเป็นเชิงแรปไง เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่จำเป็นต้องมีดนตรีนะครับเดี๋ยวลองให้ฟังหนึ่งทีแล้วกัน นี่ ลองฟัง
Coordinate, cooperate, collaborate, team up, unite, Jefferson, join hands, pool band, conspire, consort กันได้ fraternize, collude.
คลอดลูกคลอดลูกคลอดลูกนะฮะ <laughs> อันนี้พี่ลองเองนะ แม้ว่าเสียงจะไม่เหมือนก็ตามนะฮะ นั่นแหละ coordinate cooperate collaborate team up unite Jefferson join hands pool band conspire consort กันได้ fraternize collude นะครับ ลองไปท่องดูได้ ใครไม่อยากท่องก็เหมือนเดิมครับ ก็จำเป็นคำๆไป แต่ว่าอย่าลืมดูความต่างแต่ละคำด้วย บางทีมันมีจุดต่างกันเล็กน้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยเป็นไงครับ 4 ข้อนี้พอจะทำได้กันไหมได้กี่ข้อลองพิมพ์บอกกันมาหน่อยสิ พิมพ์บอกกันสิว่า 4 ข้อนี้ ถ้าไปเจอจริงในข้อสอบทำได้ไหมได้สักกี่ข้อกี่คะแนนนะครับโอเคอ่ะวันนี้มีอะไรมาให้ด้วยเหมือนเดิมนะครับ ก็อยากแนะนำและการสำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่แม่นเท่าไหร่เลยพี่นะครับ อยากจะเสริมทำยังไงดี Enconcept มาทั้งทีก็อยากแนะนำเนาะถ้าเป็นน้องม.ปลายนะครับ เรามีคอร์สแพ็คนี้เป็น Ultimate Reading and Vocab เป็นคอร์สเดียวกันนะ แต่แบ่งเป็น 2 เล่ม 2 เนื้อหานะครับ คือเล่มหนึ่งเป็น vocab เล่มหนึ่งเป็น reading เนาะก็จะสอนเลยพวกรากศัพท์ prefix suffix สอนจำศัพท์ต่างๆ วิเคราะห์คำศัพท์ แล้วก็มีตัวอย่างแนวข้อสอบให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว reading ก็เหมือนกันสอนเทคนิคการทำ reading skill ต่างๆ แล้วก็มีแนวข้อสอบให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ของมปลายแนะนำเลยเนาะต่อมาของมต้นครับเผื่อมีน้องมต้นดูอยู่ตอนนี้เตรียมตัวล่วงหน้านะครับ จริงๆเรามี junior reading and vocab เหมือนกันของมต้นเนาะก็หลักการเดียวกัน สอนเทคนิคสอน skill ต่างๆ แล้วก็แนวข้อสอบของมต้นแล้วก็ข้อสอบเข้าม.4 นะครับ แล้วก็เรามีอันนี้ครับ เล่มนี้เขารวมเล่มกันเลยนะครับ เป็น vocab and reading ของประถมปลาย ถ้าเกิดมีน้องประถมหรือคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่นะครับ ก็มีสอนเช่นเดียวกันคำศัพท์เหมาะสำหรับเด็กประถมเนาะ ทีนี้ครับ 20 คนแรกใช่ไหม ใครที่สนใจสมัครคอร์สเนี่ยสามารถสมัครผ่านทาง @enconcept เนาะ line @ นะครับ @enconcept 20 คนแรกครับเรามีแจกเป็นคลังคำศัพท์เลย 2,000 คำ 1,000 คำนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเด็กมปลาย TCAS เรามีเล่มดีให้ 2,000 คำ เอาไปท่องให้หัวแตกเลยนะครับ ไม่ออกให้ออก <laughs> ยังไงก็ออก เพราะ 2,000 คำนี้เลือกมาจากข้อสอบจริง <laughs> ส่วนอันนี้ครับ เผื่อใครอยู่มต้นแล้วอยากเข้าเตรียมอุดม หรือข้อแบบสอบเข้าม.4 โรงเรียนดังต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็น 1,000 คำที่ออกข้อสอบเตรียมเนาะ ก็รับไปได้เลย 20 คนแรกของแต่ละอันใช่ไหมของแต่ละอันเนาะ 20 คนแรกของ TCAS และ 20 คนแรกของมต้นนะครับที่เอาข้อสอบเตรียม โอเค อย่าลืมนะ สนใจสมัครคอร์สนะครับ Line @enconcept @enconcept นะครับผม โอเค วันนี้ใครมีคำถามมีอะไรก็สามารถไปเจอกันได้เนาะ ตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะตัดแล้ว เพราะฉะนั้นไปเจอกันใน IG ใน Facebook เอานะครับ ทั้ง IG ครูพี่หวาย IG Enconcept ครูพี่แนนอะไรสามารถทักไปหาได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เจอกันโอกาสหน้าเดี๋ยวคงจะมีติวกันใหม่อีก รอติดตามด้วยนะครับ ในเพจ Enconcept หรือใน IG Enconcept เนาะ เจอกันครั้งหน้าครับ วันนี้ก็สวัสดีครับทุกคน ขอบคุณมาก เจอกันครับ บ๊ายบาย